สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาดู Technology ที่ผมเนี่ยมี plan ว่าจะเรียนรู้ในปีนี้นั่นเองนะครับเผื่อว่ามีหลายคนนะครับอยากจะเรียนรู้ Technology ใหม่ๆนะครับแล้วอยากจะเรียนรู้ตามผมนะครับวันนี้ผมจะพามาดูว่ามี Technology ตัวไหนบ้างที่ผมกำลังสนใจที่จะเรียนรู้ในปี 2022 นี้นะครับโอเคมาดูกันเลยครับ โอเคครับอันดับแรกนะครับผมจะต้องมาพูดถึงนะครับเรื่องนี้กันก่อนนะครับก็คือการเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็ Developer เนี่ยแน่นอนหลายคนนะครับน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับแล้วก็รวมไปถึงเครื่องมือต่างๆนะครับ Technology ต่างๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับดังนั้นการเรียนรู้ทักษะหรือว่า Technology ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มนะครับโอกาสหลายๆอย่างให้กับตัวเราเองนั่นเองนะครับรวมไปถึงเพิ่ม productivity ด้วยนะครับก็อย่างเช่นเราต้องการสร้างแอปขึ้นมานะครับแล้วเราเนี่ยรู้นะครับเกี่ยวกับ Technology ที่มันจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาแอปของเราเนี่ยให้ดีแล้วก็ให้ทำงานได้เร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือข้อดีว่าทำไมเราควรที่จะต้องเรียนรู้หาความรู้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้มาดู Technology ตัวแรกนะครับที่ผมเนี่ยสนใจมากตอนนี้นะครับแล้วก็อยากจะแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้ได้เลยนะครับก็คือ Remix นั่นเองนะครับผมซึ่ง Remix เนี่ยนะครับถ้าใคร มีพื้นฐานในเรื่องของ React.js มาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ยากนะครับเพราะว่า Remix เนี่ยมันจะเป็นคู่แข่งตัวใหม่ของ Next.js เลยนะครับซึ่งเจ้า Remix แล้วก็ Next.js เนี่ยนะครับทั้งคู่เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันนะครับในส่วนของ File Based Routing นะครับก็คือถ้าเกิดเราต้องการสร้าง route หรือว่าหน้าต่างๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตั้งค่าเซตอะไรเองนะครับเราก็แค่สร้างไฟล์ขึ้นมาอย่างเช่นเราต้องการสร้างหน้า about สร้างหน้า contact อะไรเงี้ยนะครับก็สร้างไฟล์ตามชื่อนั้นขึ้นมาแล้วมันก็จะทำการสร้าง route ให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับตรงนี้ดีมากๆนะครับก็ผมแนะนำนะว่าถ้าใครมีพื้นฐาน React แล้วเนี่ยนะครับทุกคนสามารถที่จะเริ่มเรียนรู้ Remix นะครับหรือว่า Next.js ก็ได้นะครับแต่ตรงเนี้ยผมรู้สึกสนใจมากนะครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะเอาตัว Remix เนี่ยมาสอนด้วยนะครับในช่องนะครับทีนี้นะครับนอกจากเรื่องของพวก File Based Routing แล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ SEO Optimization ด้วยก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของ SEO นั่นเองให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับตรงนี้ก็แนะนำเลยว่าใครมีพื้นฐาน React.js แล้วนะครับอยากจะไปลองเป็น framework อีกตัวหนึ่งที่มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็แนะนำ Remix เลยนะครับผมต่อไปมาดู Technology ตัวที่2นะครับทุกคนนั่นก็คือ Firebase นั่นเองนะครับจริงๆ Firebase เนี่ยเป็น Technology ที่ผมเนี่ยก็มีพื้นฐานมาบ้างนะครับดังนั้นในปีนี้เนี่ยผมก็คิดว่าจะเรียนรู้ Firebase นะครับเพิ่มเติมนะครับซึ่ง Firebase เนี่ยก็เป็น Technology ที่มีความสำคัญและก็น่าสนใจมากนะครับสำหรับ Front End Developer ทุกคนเลยนะครับผมก็ในส่วนของ Firebase เนี่ยเขาก็จะมีพวกฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ set up ให้กับแอปพลิเคชันของเราได้นะครับอย่างเช่น ในส่วนของ hosting ถ้าใครต้องการที่จะ host ตัวแอปของเรานะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ authentication นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของการยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ cloud functions นะครับ เรื่องของ real time database นะครับ แล้วก็ Firestore นั่นเองนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากที่ผมแนะนำว่าใครสนใจนะครับในส่วนของตัวฐานข้อมูลนะครับที่เป็น NoSQL อยู่เนี่ยก็สามารถใช้ Firebase ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่ 3 ก็คือจะเป็นในส่วนของการสร้าง UI แล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็สนใจอยู่ตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Chakra UI นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมได้ยินชื่อนี้มานานแล้ว แล้วก็เชื่อว่ามีหลายๆคนเนี่ยน่าจะใช้งานกันอยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็จะใช้เป็น Bootstrap ซะส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้ก็มารู้จักตัวนี้นะครับ Chakra UI นะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะครับ ซึ่งพอผมไปดูที่เว็บไซต์เขานะครับ ไปดูเรื่องของการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าUI มันสวยงามดีแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่ทำ React Application อยู่เนี่ยนะครับ แล้วอยากจะมี UI สวยๆนะครับ ก็แนะนำเป็น Chakra UI ได้นะครับ เพราะว่ามันง่ายแล้วก็เป็น modular นะครับ มี component ต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเทคโนโลยีตัวที่ 4 นะครับทุกคนนั่นก็คือ React Native นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีเป้าหมายแล้วก็มีความคิดว่าจะเอาตัว React Native เนี่ยนะครับมาสอนในช่องเยอะๆนะ เพราะว่าผมก็อยากจะลองเปลี่ยนนะครับมาสอนเป็น mobile app บ้างอะไรเงี้ยนะครับ บางทีอยากจะพักจากเรื่องของเว็บนะครับมาทำอะไรแบบใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ปัญหาก็คือไอตัวคอมของผมเนี่ย iMac เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะช้ามากในการที่จะเปิด emulator หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เอามาสอนกันนะครับ แต่ก็มีสอนอยู่นะครับในช่องเผื่อใครสนใจก็สามารถไปดูพื้นฐานได้นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยตอนนี้ผมรอ MacBook M1 Max ของผมอยู่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าได้มาเนี่ยคอนเทนต์พวก mobile app อะไรเงี้ยผมจะทำมาบ่อยๆ เรื่อยๆ แน่นอนนะครับผมเพราะว่าไอตัวคอมปัจจุบัน iMac เนี่ยมันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับผมดังนั้นก็อยากจะแนะนำทุกคนนะครับว่าถ้าใครมีพื้นฐานในส่วนของ React.js มานะครับแล้วสนใจอยากจะพัฒนาในส่วนของ Mobile Application เนี่ยก็แนะนำเลยว่าทุกคนสามารถที่จะเริ่มต้นการใช้ React Native ได้เลย เพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานในส่วนของ React.js อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะมาเขียน React Native เนี่ยก็เริ่มต้นไม่ยากนะครับ ปรับตัวนิดหน่อยก็สามารถเข้าใจได้แล้วนะครับผม ก็ตรงนี้แนะนำ React Developer ทุกคนนะครับว่าถ้าเบื่อเว็บแล้วนะครับ อยากจะลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆดูอย่างเช่นการทำ Mobile App เนี่ยก็สามารถเริ่มต้นเรียนรู้ React Native ได้เลยนะครับ ทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายนะครับทุกคนนั่นก็คือ Fastify นั่นเองนะครับ ซึ่ง Fastify เนี่ยผมได้ยินชื่อมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลองจริงๆจังๆนะครับ คิดว่าเดี๋ยวไปลองดูแล้วจะทำเป็น tutorial เป็นวิดีโอสอนแน่นอนนะครับ ซึ่ง Fastify เนี่ยเป็น framework อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่พูดง่ายๆเลยว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่เบื่อ Express.js นะครับ ก็สามารถใช้เป็น Fastify ได้ในการทำแอปพลิเคชันนะฮะ เพราะว่า มันจะเป็น framework ที่สามารถทำให้เราเนี่ยพัฒนาแอปพลิเคชันได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนน่าจะรู้จักกับ Express อยู่แล้วใช่ไหมก็จะเป็น Node.js framework ที่จะใช้ร่วมกับ Node.js นะครับ ก็เอาไว้สร้างแอปทำ routing อะไรต่างๆนะครับ ก็ Fastify เนี่ยนะครับมีความน่าสนใจมากตามที่ผมไปอ่านมานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะสร้างอย่างเช่นพวก API อะไรเงี้ยนะครับได้รวดเร็วมาก แล้วก็สามารถทดสอบมันได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับเผื่อว่าใครเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนจาก Express นะครับไปใช้ตัวอื่น ก็อยากจะให้ทุกคนลองไปศึกษาในส่วนของ Fastify ดูนะครับ เพราะว่ามันมีฟีเจอร์อะไรต่างๆ ที่จะอำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้นมากเลยนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ จะเป็น 5 เทคโนโลยีหลักๆนะที่ผมคิดว่าผมอยากจะมาเรียนรู้นะครับ มี plan จะเรียนรู้ในปีนี้นะครับ ทีนี้ตัวอื่นที่ผมสนใจก็มีอีกนะครับ ก็แน่นอนครับจะเป็นในเรื่องของเว็บ 3 นะครับผม แล้วก็พวก library ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่น Web3.js นะครับ Ethers.js อะไรแบบนี้นะครับ ก็มี plan ว่าอยากจะเรียนรู้แล้วก็เอามาสอนในช่องเช่นกันนะครับผม ก็ตรงนี้ยังไงนะครับ อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็มี plan อยากจะเรียนรู้skill ทักษะ Technology ตัวอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับ ก็คิดว่าจะทำมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เผื่อว่าใครเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้นะครับ Technology ใหม่ๆเหมือนผมก็สามารถเอา Technology ที่ผมสนใจตามเนี่ยนะครับไปลองศึกษากันดูได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะฮะจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆกันนะครับโอเคครับทุกคนหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่อง patiphan phengpao Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆ แบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ